สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆกันแบบอร่อยๆนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสับนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นไก่สับเนื้อสับก็ได้หมดเลยนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ อร่อยๆกันแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเส้นใหญ่นะคะ ใช้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เอาออกจากตู้เย็นมานะคะ ก็เลยดูแข็งๆนิดนึงค่ะ หมูสับนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ เอาไว้ละลายใส่ตอนสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ สับเรียบร้อยค่ะ พริกไทย กระเทียมสับนะคะ ผงกะหรี่ค่ะ ซอสปรุงรสแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ผักชีค่ะ หั่นหยาบๆนะคะ ไว้โรยหน้าค่ะ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนนะคะ จะใช้เป็นเนยหรือน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดกระเทียมพอหอมค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่สุกแล้วใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ หรือว่าเป็นเนื้อสับก็ได้นะคะ เนื้อไก่ก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาตามชอบนะคะ ใช้ไฟแรงหน่อยนะคะ ผัดให้เนื้อหมูสุกค่ะ ปรุงรสนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ซอสปรุงรส พริกไทยนะคะ แล้วก็มีผงกะหรี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำตาลลงไปค่ะ เพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ ของพี่จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ น้ำเปล่าค่ะ จะได้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำอีกนิดนึงค่ะ แป้งข้าวโพดพี่จะใช้ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ผสมน้ำลงไปค่ะ ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ก็มาคั่วเส้นต่อนะคะ คั่วเส้นให้หอมค่ะ ความเกรียมแล้วแต่ชอบนะคะ บางคนก็จะชอบให้มีรอยไหม้นะคะ ผัดให้เส้นสุกได้ที่นะคะ เราก็จะไปจัดจานกันเลยค่ะ ใส่เส้นลงไปนะคะ แล้วก็ราดหมูสับหรือว่าเนื้อสับลงไปแบบนี้เลยค่ะ จะแต่งหน้าด้วยไข่ดาว ไข่เจียวนุ่มๆก็ได้นะคะ โรยด้วยผักชีข้างหน้าค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูอร่อยง่ายๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ